มาจ้ะสิพามาซื้อลูกชิ้นถูกๆไม้ละ5 บาทเพิ่นมาไปวะไม้ละ5 บาทกับข้าวอุ้ยสลัดก็มี นี่ลูกชิ้นไม้5 บาท <laughs> แม่นบ่จ้ะใช่ไหม5 บาทนี่5 บาท5 บาทเบิ่งเอาหยังเลยเอา60เลย10 20 30 40เท่าใดแล้ว50 60นี่เป็นถุงก็มีเด้อนะ
จิ้มหรือแยกคะ
จิ้มจิ้มเอจิ้มไปเลยเอ้ยแยกก็ได้จ้ะอันนี้ตลาดที่ไหนนะจ้า
ขอบคุณค่ะ
จ้ามังคุด3 โล 100นะคะ
โอ้ไปไม่มาเลย
อืมสิ้นไม้5 บาทแซ่บคือหยังของหวาน
ไปพี่
เออไข่ <laughs> เป็นไข่ค่ะเอาไข่ก่อน
มีพริกอ่อนเม็ดแดงๆไหม
มีอยู่เม็ดนึงว่ะ
ไปให้ฝั่งเจ๊เผาไป เออไปให้เจ๊เผา
วันนั้นซื้อไข่ไว้เออเอาไข่ไก่เขาใช้นี่เขาไปถุงนึง
แดง
5
อะไรใช้นี่เขาไป แล้วก็ไม่ย้อนมาเลย
ไอ้ที่ตั้งตรงนี้ป่ะ
เออเนี่ย
ทำไมล่ะ
เอาแต่ปลาทูไปไข่ไม่เอาไป
โอ้ยตอนที่แบงค์ 500อ่ะ
มีตังทอนไหม มีไหม
ลืมออนมาให้เขาปวดฟันอีกแล้วสิคะ
<laughs> ปวดฟัน
ยังไม่ได้เอากล้วยมาขายแกบอกกล้วยตาก
นี่โอ้ยอะก็ย้อนถูก
ไม่เอาแล้วไม่ให้อ่ะไม่เอามาขายอ่ะไม่เป็นไรก็ถ้าลืมเนี่ยผลมันอย่างนี้ก็ลืมแม่
ปวดฟันปวดฟันติ <laughs> ปลาทู เข่ง60 บาท
กูตังส่ง
เมื่อวานบี้ไว้
45เหรอ
เออ
เอาปลาทูเข่งหนึ่งก็ได้นี่ ทูเข่งหนึ่ง
เอาเศษนั่นมา
อันนี้อ่ะ
แค่นี้ไง
เออเอาแค่เศษเนี่ย55 บาท
อ๋อจ้าโอ้ <laughs> ขอบคุณค่ะ เออใช่ใช่ลืม
ไข่ จะลืมอีกเดี๋ยวลืมไข่ทำไมอยู่แถวนี้ด้วยก็ได้แถวนี้ลืมยังไม่อยาก
ใช่ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ไข่ไข่ไหมคะ สลัดสลัด เอาสลัดสลัดสลัด
เลยนะ
ถุงเท่าไหร่คะ
25จ้ะ
เออ มีสลัดอุ้ยก็ถูกแท้นะ25 บาท
นะ
เออ ใช่ใช่ก็ถูกใช่ไหม
ก็อิ่มอ่ะ
<laughs> นี่มีตั้งหลายอัน อันนี้เท่าไหร่คะ
25
อันนี้ด้วยอันหนึ่ง โอ้ นี่25 บาท นี่หม้อแกงเหรอ
ได้25
เอานี่สองอันเลย สามอย่าง ให้โซเฟอร์ หม้อแกงโซเฟอร์ชอบกิน อุ้ยน่ากินนะเนี่ยตั้งหลายอย่าง มีแต่25 25 75 บาท
เบียร์นี่ก็อร่อยนะ25
เออ ใช่ใช่ได้เยอะด้วยเนาะ นี่จ้ะขอบคุณค่ะ กับของเยอะแยะด้วย ลาบก็มี ปลาดุกกรอบ ว้าเยอะแยะ